พี่น้อง หนุนคู่บ่ นกตัวนี้ก็ต้องเห็นเขาทายอยู่ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาฮอดหลักสองนะครับเนาะ อ่า เป็นโรงเรียนครับผม บ้านเล่าตองครับ ตำบลสำพาวครับผม เดินโรงเรียนเดินเลี้ยงควายครับผมนี่ นี่นี่ นกตัวนี้เฮ็ดดีดีพี่น้อง นกกุกเดียวครับ คือสอง สองกุกตัว โอ้โห สองกุกเต็ม เป็นเหียกมาหันเขาทายดิพี่น้อง หนุนซับ บ่ เอาบ่อ่าง สถานที่เหมาะอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดินนี่แล้วนี่ ใส่โน่นนี่เลย พี่น้องพี่น้อง เทียบแล้วเทียบแล้ว แต่ว่าคือบนหนุนซับพี่น้องตัวนี้ คือสิแม่นคนละตัว